ขอให้ท่านอาจารย์หม่อมหลวงวรรณวิภา ได้สรุป นะครับว่าเมื่อวันที่2ที่ผ่านมาเนี่ย2 พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย สรุปว่ารัฐสภาไทยเนี่ยได้ทำอะไรไปบ้างครับอาจารย์แล้วมันจะมีผล อะไรเกิดขึ้นบ้างครับอาจารย์
ค่ะ เจริญธรรมค่ะพี่น้องนะคะทั้งที่อยู่ที่นี่และก็ที่อยู่ทางบ้านนะคะ สองสามวันมานี้เรารู้สึกอึดอัดนะคะนอกจากปัญหาน้ำท่วมแล้วเนี่ยนะยังเดือดร้อนด้วยเรื่องของปัญหา การที่รัฐสภาหรือการประชุมร่วมเนี่ยได้พิจารณาบันทึกข้อตกลงทั้ง3ฉบับนะคะโดยมี ร่าง บันทึก JBC 3ฉบับและร่างข้อตกลงนะคะแนบ เข้าไปด้วยนะคะ ถามว่ารัฐสภาทำอะไรกัน นะคะ ชัดเจนค่ะตั้งแต่ท่านอาจารย์สุวรรณชัยได้พูดมาจนถึงท่านอาจารย์ธนบูรณ์ได้สรุปเนี่ยนะคะ คือได้ชี้ประเด็นนะคะว่าไอ้การกระทำแบบนี้เนี่ยในที่สุดในเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะแต่ว่า ตรงอาจารย์หม่อมเนี่ยนะคะอยากจะสรุปให้ชัดเจนเลยว่าที่รัฐสภาหรือการประชุมร่วมนะในวันที่2พฤศจิกายนนะได้ทำแบบนี้เนี่ยนะคะ คือ เอาอย่างนี้ก่อนนะคือเขาสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะคะคือทุกอย่างเนี่ยรวมเข้าไปอยู่ในระเบียบวาระ ที่4และที่5ที่4คือบันทึก JBC 3ฉบับนะคะ และ ร่างข้อตกลงชั่วคราวนะคะเมื่อวันที่6 เมษายน 52นะคะกับวาระที่5นะคะคือเรื่องของ JBC หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไป นะคะ คือเอกสาร2เล่มนี้ นะคะ อันนี้คือ JBC ทั้งปึกนี้นะคะคือบันทึกข้อ JBC และก็ร่างข้อตกลง มันชัดเจนเลยค่ะว่า นะ ที่เขาเร่งเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการจะบอกว่า ให้มีการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนไทยกัมพูชาในกรอบ JBC ให้เสร็จสิ้นก่อนนะก่อนที่กัมพูชานะคะ จะ เสนอแผนบริหาร ของมรดกโลกนะคะที่จะมามีประชุมกัน ในเดือนมิถุนาหรือกรกฎา นะปี54
ก็หมายความว่าที่คณะรัฐมนตรีของเราพยายามผลักดันเนี่ยคือทำตามความต้องการของกัมพูชาแต่เพียงฝ่ายเดียว
ค่ะ
ไม่ได้ทำตามความต้องการของคนไทยทั้งประเทศเลยสิครับ
ไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ แต่ว่า ภายใต้การกระทำอันเนี้ยนะคือรัฐบาลเนี่ยบอกอยู่ตลอดเวลาว่าตัวคัดค้านการขึ้นทะเบียนมรดกโลกของกัมพูชาแต่ฝ่ายเดียวแต่การคัดค้านอันนั้นเนี่ยนะคะเรามาศึกษาแล้วจริงๆคัดค้านอะไร เนี่ยเอกสารบอกเลยไทยคัดค้านแผนบริหารจัดการของกัมพูชา นะคัดค้านแล้วยังไงคัดค้านโดยไทยต้องการรอให้มีการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาในกรอบ JBC ให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะตรงนี้เป็นนัยยะสำคัญนะคะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าให้มีการสำรวจจัดทำเขตแดนทางบกภายใต้ JBC ให้เสร็จสิ้นนั่นหมายความว่า เราบอกว่าเรายอมรับแผนที่1:200,000มาเป็นเส้นเขตแดนทันที นะคะอันนี้ต่อเนื่องมานะคะต่อเนื่องมาจากท่านที่1ท่านที่2แล้วมา3นะเท่ากับเรายอมรับในทันทีนะคะเมื่อยอมรับตรงนั้นแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะคะตรงนี้อยากเอาสั้นๆเลยค่ะบ้านไกลเวลาน้อยนะคะเอาสั้นๆเลย ทุกท่านคงจำจอยคอมมิวนิเก้หรือแถลงการร่วม2544ได้ นะคะของ คุณทักษิณและฮุนเซนนะคะในข้อหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะ เขียนไว้อย่างชัดเจนนะคะเขียนไว้ชัดเจนนะคะจะอ่านให้ฟังเลยนะคะอ่าน มันมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแต่ว่าจะอ่านภาษาไทยให้ฟังภาษาไทยนี้เป็นคำแปล จากกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเขาจะใช้คำว่านะแปลอย่างไม่เป็นทางการอยู่ตลอดเวลาใครไม่รู้เนี่ยนึกว่าเราแปลอย่างไม่เป็นทางการแต่ไม่ใช่นะคะกระทรวงต่างประเทศแปลมาเองนะคะ อย่างไม่เป็นทางการบอกว่าอย่างนี้ค่ะนะคะลองคิด ให้ทันนะคะ นะ แถลงการร่วมนะคะ2544ระหว่างทักษิณฮุนเซน นะในข้อที่14บอกว่าทั้งสองฝ่ายย้ำถึงความตั้งใจมั่นที่จะดำเนินการปักปันเขตแดนทางบกระหว่างกันให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ บนพื้นฐานของมิตรภาพความเข้าใจซึ่งกันและกันหลักการของความเสมอภาคและการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเพื่อให้พรมแดนของทั้งสองประเทศเป็นพรมแดนแห่งสันติภาพเสถียรภาพและมิตรภาพที่ยั่งยืนระหว่างกันนะฮะ ตัวสำคัญอยู่ตรงว่าจะต้องดำเนินการปักปันเขตแดน ทางบกให้เสร็จสิ้นก่อนแล้วต่อจาก จอยคอมมิเก้ตัวนี้นะคะก็จะมีการตั้ง คณะกรรมการฝ่ายเทคนิค นะฝ่ายเทคนิคนี่หมายความว่าการแบ่งอาณาเขตทางทะเลเลยนะคะตรงนั้นนะจะบอกว่าให้ทำเรื่องที่ค้างๆให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วจึงจะมีการเจรจานะ ในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลต่อไป นะนั่นคือในปี 44 นะคะ นะทีนี้
ครับอาจารย์ธนบูรณ์มีอะไรเสริมนะครับ
เมื่อกี้ที่อาจารย์หม่อมพูดนี่นะ
ค่ะ
ว่าให้ไปปักปันเขตแดน
อาจารย์เดี๋ยว ค่ะ
นั่นก็คือเป็นการยอมรับไหมว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยที่ดินไม่เคยมีการปักปันเขตแดน
คือภาษาไทยถึงบอกว่าภาษาไทยที่กระทรวงต่างประเทศตั้งใจใช้เนี่ยคือคำว่าปักปันเขตแดน
นี่ไง
นะคะทุกที่เลยค่ะ
ฮะ
ทุกที่ไม่ว่าจะเป็น TOR
ตอนที่มันปักปันเสร็จมาตั้งนานแล้ว
จริงๆมันก็ไม่ได้ปักปันนะ
ใช่ค่ะ
คืองี้การปักปันเขตแดนหมายถึงการที่คุณเอา พื้นดินผืนหนึ่งเนี่ยนะ มาแยกเป็นสองฝ่าย ในสมัยร.5นะก็ไม่มีการปักปันเขตแดนนะ ไม่ใช่นะ เพราะเหตุอะไรอ่ะเพราะเหตุว่าสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเนี่ยเคยเห็นบ้างไหม คู่สัญญาฝ่ายเดียวลงนามแล้วส่งขึ้นเรือไปอีกคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งเซ็นนะ มันต้องอยู่ด้วยกันพร้อมหน้านะ ของหลักการทำสนธิสัญญา คุณนี่เรียกว่า แหวกแนวที่สุดในโลก นี่คือความเป็นโมฆะอันหนึ่ง
แต่ความเป็นโมฆะอันนี้นะคะอาจารย์มันมา ปรากฏอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อวันที่2นะคะในการประชุมร่วมของรัฐสภาเพราะว่า ในขณะที่เราตามไล่บี้ JBC นั่นแหละนะคะปรากฏว่าเราไม่มีเวลาไม่ใช่ว่าเราไม่ไปแยแส GBC นะคะเพราะว่าตลอดเวลาที่ภาคประชาชนค้านไปเนี่ยน่าจะเขียนค้านร่วมอยู่ตลอดเวลาว่า JBC และ GBC นะคะปรากฏว่ามันมาเล็ดลอดอยู่ใน GBC นะคะสรุปผลการประชุมกรรมการ GBC นะคะปรากฏว่าในเรื่องเขตแดนนะอ้างอย่างนี้เลยค่ะอ้างว่าการสำรวจจัดทำหลักเขตแดนทางบกที่ประชุมรับทราบ เรื่องหลักเขตแดนที่สามารถสำรวจและค้นหาได้จำนวน 48 หลักจาก 73 หลัก รวมทั้งเห็นชอบที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ในความพยายามของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC ที่จะแก้ปัญหาเขตแดนบนพื้นฐานของบันทึกความเข้าใจ MOU ที่ไทยและกัมพูชาทำร่วมกันเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2543 และจะไม่ให้ปัญหาเขตแดนมาเป็นสาเหตุทำลายความสัมพันธ์และความเข้าใจอันดีระหว่างประเทศ เห็นไหมคะว่าเท่ากับรับ ทั้ง JBC MOU 43 และหลักการในเรื่องความสัมพันธ์อันดีนะคะแต่ที่สำคัญยิ่งไปกว่านี้นะคะในเรื่องเขตแดนนี้การอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลนะคะทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการพบปะกันในโอกาสแรกเพื่อหารือรายละเอียดในเรื่องนี้ให้มีความคืบหน้าโดยจะสนับสนุนให้มีการจัดประชุมคณะกรรมการเทคนิคร่วมอย่างที่บอกนะและคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องโดยเร็วแล้วก็ปรากฏว่า รายงานฉบับนี้นะคะได้ผ่านการรับรองจากการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวันที่2พฤศจิกายนเรียบร้อยแล้ว
GBC เนี่ยฮะ
JBC ได้ผ่านแล้วนะคะ
เอาแสดงว่า ก็ยอมรับแผนที่1:200,000อย่างสมบูรณ์แล้วสิครับ
ในขณะ ใช่ค่ะในขณะที่เราไล่บี้ JBC อยู่นะคะแล้วก็บอกว่าอ้าว JBC เนี่ยยังไม่รับรู้รับรองรับทราบใดๆแต่ให้ตั้ง กรรมาธิการขึ้นมา30คน นะคะ ให้ตั้งกรรมาธิการขึ้นมา30คนแล้วก็ให้เวลาเนี่ย ไปจนถึงเดือนธันวานะคะให้เวลา30วันใช่ไหมคะอาจารย์นะคะ30วันเท่ากันน่วงแล้วไว้ แต่ ในเชิงลับมีการประชุมลับค่ะ JBC นะ JBC ซึ่งรับรองไอ้ตัวที่เป็นค้างๆอยู่ตรงเนี้ย ผ่านเรียบร้อยถามว่าอันนี้มันเป็นเหตุเป็นผลหรือไม่ทั้งที่ JBC หรือ MOU ยังค้างอยู่ถ้าสมมติว่ายังไม่พูดถึงว่ามันตายท้องกลมไปแล้วอย่างที่อาจารย์ธนบูลพูดนะคะ มันคืออะไรคะ นะในขณะที่บอกว่าให้ประชาชนหรือให้ ตัวแทนของภาคตัวแทนของประชาชนไม่ว่าจะเป็นสสสวเนี่ยนะประชุมก่อน1เดือนนะแต่ในวันเดียวกันในการประชุมลับ JBC ได้ผ่านเรียบร้อยโดยยอมรับ หลักของ JBC MOU 43 และให้ดำเนินการนะคะ ไปในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในทันที
โอ้เขาวางหมากหลายชั้นเห็นไหมครับ เขาหลอกให้เราไปเถียงกันเรื่อง JBC 3